มาผมลุยต่อเลยฮะไปไปเพิ่มได้ไหม กูตัดพลาดละไปต่อลุยต่อ ลุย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 
โอเคกลับมากันต่อเลยนะครับหลังจากที่
เชี่ยแม่ง ทาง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 
chapter 18
โอ้พระเจ้า เชี่ยแม่งดูปากมันดิ
โอ้ช่างแม่งเถอะยังไงเราก็ต้องฆ่ามันอยู่ดี
มันกำลังดูดมันกำลังดูดใช่ไหมเนี่ย
กูไม่รู้
ไปไปไป พาสุดท้ายแล้วไอ้เต็มที่ไว้
วิ่งวิ่งวิ่งเร็วกว่านี้ไม่ได้แล้ว
มันได้แค่นี้เพื่อน
ชุดมีให้อัพเกาะอัพนู่นอัพนี่อัพนั่นแต่อัพวิ่งไม่ได้ไอ้เหี้ย
โว้ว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  เออ
อัพเกาะเขาทำให้ชุดมันหนักขึ้นเลยเพราะฉะนั้นกูไม่อัพเลยเพราะฉะนั้นกูเร็วมากเลยตอนนี้
เกี่ยวอะไรกันเนี่ย
<laughs>
มันเกี่ยวไหมเนี่ยเฮ้ย
อัพ เอาอัพเกาะมันเพิ่มพลังป้องกันไงแสดงว่ามันต้องติดไอ้เหล็กเข้าไปเพิ่ม
อ๋อติดเหล็กเข้าไปเพิ่มเหมือนกันเถอะ
พลัง แล้วตอนนี้เว้ยมึงตัวหนักกว่ากูเว้ย
อ๋อ เว้ยแม่งมาแล้ว
ก็
เยอะ
กูเลงอยู่กูเลงอยู่
มันตอดกูมันตอดกู
มันไม่ตายโอ้ย
มันอืดมันอืดมันตัวสีดำ
แล้วมึงจะวิ่งปล่อยผ่านมันไปโอ้ยเจ็บ
แตกไป
โอ้ลีฟัก
มาเร็วเพื่อนรีบมาเร็ว <laughs>
มึงปล่อยให้กูฆ่ามันคนเดียวมึงทิ้งกู
ใช่ กูไม่ได้ทิ้งมึง
เว้น วิ่งช่วยกูดิตัวอะไรตามหลังกูมาไหมเนี่ย
<laughs> ไม่มี ได้เวลาวาร์ปกลับบ้านนะไม่ใช่วาร์ปกลับบ้านนี่
วาร์ปไปหาความตายอ่ะ
วาร์ปเข้าปากเดอะมูนน่ะ
มันไม่มีอะไรมาชนกูใช่ไหมโอ้เช็ด
แม่ง ไม่พ้นแล้วเอ้ย
เออ เกลียดฉากแบบนี้
ยิงแม่งเลยเฮียเนี่ย
แล้วมึงยิงมันมันก็ปล่อยลูกออกมาดิ
ต้องยิงอ่ะแม่ง มันจะปัดเราอ่ะไอ้เฮียเออปัดกู
กินหลบก็ได้นะจริงๆ กูสับสนที่ว้า
เฮ้ยไอ้เหี้ย <laughs> ตายกูเลย
กูนึกว่าแต่นั้นเป็นฉากที่เราจะไม่โดดเลย
เฮียตายคู่เลยจ้ะ ไอ้สัตว์เลยตายคู่เลย
นั่นมันควรเป็นฉากที่เราจะไม่โดดเลย
เออ ไม่โดนเฉยเลย
แต่ อันนี้กูจำได้หลบซ้ายบน
ไม่เชื่อใจ
โอ้ <laughs> กูจำได้
นี่มันพาแห่งความกาวชัด
กูก็จำได้อะไรเนี่ยแม่ง
ๆออกซ้ายบนใช่ไหม
ไม่อย่าเชื่อกู น้อยหินมันมาก่อนเว้ยน้อยหินมันมาก่อนเว้ยแล้วเราก็จะหลบไปทางซ้าย
เออ
แล้วขึ้นบน
ขึ้นบนขึ้นบนทีนี้ขึ้นบน
หลบซ้าย นั่นแหละหลบสักทางนึงอะ
เฮ้ยแม่ง
โอ้โอ้
ไอ้เหี้ยเฮ้ยแม่ง
จะชนหินนะเว้ยจะชนหินนะเว้ย
ไม่ชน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  ออกขวาออกขวาเออออกซ้ายออกซ้ายออกซ้าย
อันนี้ขึ้นบนเลยสักทางหนึ่ง เออเนี่ยเราทำได้เว้ยเราทำได้
เออทำได้ทำได้เฮ้ยเหี้ยซากไอ้สัตว์เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยเหี้ยติดหิน
อืม อืมอืม เอ้ย โอ้ยเฮ้ยหน้ากากกูช็อตไอ้เหี้ย
มึงรู้ได้ไงว่าหน้ากากมึงช็อต
เมื่อกี้มันมีสะเก็ดไฟขึ้นน่ะหน้ากากกูช็อต ไป
ก็ไม่เห็นเป็นไรเลย
ไม่รู้อ่ะน่าจะเป็นในอนาคต
เด็กสนหน้ากากเอาไปกันเถอะเว้ย
ไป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 
โอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ย เด็กข้างหลัง มีรถ ไป
วิ่งวิ่งต่อไป
ยิงเข้าไป เป็นตัวเสือก เฮ้ยอันนี้มันทางอันนั้นนี่หว่าทางที่เรา
โอ้ fuck
เอาเฮ้ยยิงเหรอ
เหลือสุด200 นัดแล้ว
ไปวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป เยอะ
โอ้ยเชี่ยทางครับ ยิงอะไรอยู่นั่นน่ะ
ยิงมันยังไม่ตายไป ตายแล้ว เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยตัวนี้โอ้คิดถึงแม่งไม่ได้เจอตั้งนาน
เลิกชื่นชมศัตรูวิ่งไปต่อได้แล้วโอ้ฟัก
ตัว ยิงไข่แตกเลยเมื่อกี้
เหี้ยเลย
อะไรอ่ะมีมั่ง ไปเถอะ เฮ้ยมีนี่หว่าไอ้สัตว์
โอ้ยไอ้เหี้ยคนด้านหน้ามีให้สวมมาสวมกูไอ้เวียน
ไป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  จะเปลี่ยนชุดไหมใกล้จบแล้วนะ
ไม่เป็นไร
ชุดนี้เนอะ
ก็ตามเรื่องอ่ะ
ชุดนี้แหละชุดนี้แหละไม่เป็นไรชุดนี้แหละ
กลัวนะ
เอาตามไม่เรื่องไปนะ
ไม่
ไม่เนาะไม่เป็นไรนะงั้น
โอเคกระสุน ได้อยู่หรอกมั้ง ถ้าตามเนื้อเรื่องชุดตามเนื้อเรื่องมันทุเรศอ่ะไม่อยากไม่ชอบ
มั้ง ทุเรศมากจริงๆ
โอ้เรามาถึงแล้วบลัดมูน
ดวงจันทร์
อันสีเลือด
อ๋อ บัตรก็คือเลือดเนาะ
อันโลหิต พอพีไนตี้เหรอมันเป็น
อะไรนะ
พีไนตี้ พวกกระบอกนี้ไม่ได้ใช้ละ ตัวใหญ่ด้านบนไม่น่ามีละ
เออ เดี๋ยววับก่อนก่อน ยังอัพก่อไม่ได้อีกโอ้ยเหี้ย <laughs> ช่างมันไม่เป็นไร ไปเลยไหม
ไปเลยกูกะจะทำให้ผู้ชมแบบ เสียใจเท่าไหร่ที่กูแบบไม่ยอมอัพต่อเลย แล้วกูก็มาอัพ part สุดท้ายแต่ช่างแม่งเหอะขี้เกียจละ
เออ ไอ้เหี้ยนี่หน้ากากกูช็อตอีกอะ
ไม่หน้ากากมึงพังเลย
เหี้ย เออพังเลยอะแม่ง เลือดกูอาบหน้าเลยแม่งน่าจะกระแทกเพราะตรงนั้นน่ะ อย่าช็อตอีกนะ เย้ยข้างล่าง
เราต้องบินไปไหนเนี่ย
เข้ารู พุ่งไป
มึงอย่าบังกูดิ มึงไม่บังกูอ่ะโอ้ฟัก
โว้วนวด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 ขึ้นบนขึ้นบน
อะไรอีกดาวเทียมด้านหน้าใช่ไหมกูมั่นใจ
ลอดรูไป
เลิกบังกูได้แล้ว
เฮียแม่ง เราบินใส่เลยเราไม่กลัวเลยอ่ะเออ
มึงกันเลิกบังกล้องกู
กูไม่ได้บัง นี่ไงเจอแล้ว แท่นโคนเด็ก อะไรมาอีกเนี่ยเดี๋ยวโอ้โหกระแทก อ้าวเพื่อน มึงอยู่ไหนเนี่ย ทำไมเห็นแค่กู
กูไม่รู้ว่ากูอยู่ไหนอะตอนนี้
อ๋อ หน้ากากช็อตแล้วจ้าจังหวะนี้
กูสลบช่วยกูด้วยอ๋อไม่สลบดีวะ
แม่งช็อตทั้งชุดเลยโอ้แม่งแหว่งไปครึ่งนึงเลยหมวกกู โอ้โห
โอเคครับใครอยากดูสภาพเพื่อนผมไปดูช่อง BGM Gaming ได้นะครับ
BestGaming BestGaming
เออนั่นแหละอะไรสักอย่าง
ยิงเข้าไปเตะดวงตา โอ้ยตาบอดไอ้เหี้ย
โอเคแล้วไงต่อ มันก็จะส่งอะไรมาไม่รู้มาหาเรา
ยิงไอ้พวกเนี้ย มันส่งลูกกระจอกมันออกมา
ไม่ตายยากอย่างวะ
ไม่ยากดิ มีรถ
ไอ้มึงก็แค่คนใส่เกราะนะเว้ย ว่ากูอยู่รอบนอกดีกว่าให้เหี้ยแม่งอยู่ตรงกลางแม่งเดินช้า
<laughs> อยู่ข้างในให้ เออเห็นแล้ว
ตายแล้วตายตาย
ไปไปซัด ไปซะไไอ้เหี้ยตายเถอะ มีรถ อะไรเนี่ยเฮ้ยมันพ่นหนวด
โอ้ อะไรวะ
ยิงตุ่มยิงตุ่ม แตกแล้ว
ไอ้ลูกกะหรี่เอ้ย
เฮ้ย ไอ้เหี้ย ตามมาแล้วโผล่ตาแล้วโผล่ตามมาแล้ว
ทำอะไรสักอย่าง
เอา marker มารออยู่โอ้เหี้ย marker กูกระเด็น เยอะ marker กูหายเดี๋ยว หา marker ก่อน marker หายเมื่อกี้ เดี๋ยวเจอแล้วเจอแล้ว
ทำไมพื้นมันเป็นสีเหลืองๆด้านล่างมึง
ตีไป เรียบร้อยเข้าตา เข้าตากรรมการเลยทีนี้ อะไรอะข้างหลังเหรอ
บอกแล้ว
มีรถ
ประเทศพีนาทีโอ้ what the fuck
เอาเหี้ย marker กูหายอีกแล้ว เฮ้ยมันตีกูเลยเฮ้ยไอ้เหี้ย กูเจ็บกูเจ็บ ออกไปออกไป
เลิกยุ่งกับกูได้แล้วเลิกยุ่งกับกูได้แล้วตายได้แล้ว
ออกไป ออกไป ไปไป
เอ่อ
ไอซิกระวัง โอ้โห มันหมุนอีกรอบนึงแล้ว ไอ้ที่นี่มันอ๋อเราอยู่ในตัวมันเลยนี่หว่าใช่ไหม
ใช่โอ้ชิ
ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป
กู reload อยู่
กันให้ รถ อันสุดท้ายแล้วดวงตามัน
กระสุนกูจะไม่มีแล้วยิงยิงไปยิงมา
รอแป๊บนึงรอแป๊บนึงตีเข้าไปเรียบร้อย แล้วแม่งก็จะกินไอ้เหี้ยนั้นเข้าไป
อะไรอ่ะ
ไอ้แท่นพลังงานที่เราต้องไปปิดมันอะ
โอ้ มึงแดกเลยเหรอ
มันแดกเข้าไปเลย
แล้วมึงจะทำไงกับมัน
กูก็จะดึงออกมา
บ้าวะเนี่ย
โอเคกูดึงอะ
Isaac, we have to get to that island where the machine is. The codex is on it. There's no way to reach it.
มึงต้องดึงใช่กูเพื่อนกูดึงคนเดียวไม่ได้
Stand on the TK charging plate and try to drag it over. Just hurry, man, before that thing recovers.
มันหนักมากเลย
ใช่ ปากว่านี่โอ้โหมันไม่ใช่ปากเนี่ยมันตัวมาแล้วนี่หว่า ดึงเข้ามา เอื้อกากเลือด มันปวดหัวใช่ไหมเวลาใช้เนี่ย
ใช่มันบอกว่าปวดหัว
เชี่ยไส้เลยเหี้ย ไส้ไหลเลย อะ
วิ่งวิ่งไป
เฮ้ย ขึ้นมาเร็ว
ลุกขึ้น
เอาแบกกันมาเอา
So this is it, huh? We use that codex.
เราต้องใช้โคเด็กใช่ไหมใช่
No more bullshit. Die here.
ไม่มี ไม่เหี้ยอีกแล้วนะ พวกเราจะตายที่ใช่ไหม
Get to tomorrow.
ทำวันนี้
แต่โลกจะได้วันพรุ่งนี้
เพื่อจะ
จะได้มีพรุ่งนี้ดิเออ
จะได้มีพรุ่งนี้
เออ
เอ้า
อ้า
จอนไปไหนแล้ว เฮ้ยทีนี้ก็กู อ๋อตรงใส่หน้ากากกูหายไปเลยเฮีย
ใช่ หายไปเลย
เพราะมันพังเนาะไม่มีให้ใส่แล้ว รูปเอลลี่ ตายแล้วเหี้ยตาแม่งแดงเลยอ่ะเปื้อนเลือดอ่ะ ปล่อยเลย เรียบร้อย แต่พระเอกเราไม่ตายเว้ยรอดู Awakening ได้ทุกคน แล้ว The Moon ก็หล่นลงมาทับ
โอ้ตัวเหี้ยหล่นทับกู กูตายละ
เรียบร้อย
จบเกมจบเกม
จบแล้วจบแล้วยังมีเอลลี่มีเอลลี่
ไม่มีภาคต่อแล้ว
เอลลี่อยู่มีเอลลี่อยู่ เหี้ย The Moon แม่งตัวเบ้อเลยดูดิ
อื้อผัวกูตาย
ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
Isaac?
ไอซิก
Isaac?
ไอซิก
Are you there?
อยู่หรือเปล่า
Carver?
Cover
Isaac?
ไอซิก เสียงกระเซาเลย
You're gone, aren't you?
มึงตายแล้วใช่ไหม อื้อกูโสดอีกแล้ว กลับบ้าน
The Marker
กลับโลกไปสัตว์ฉลองโคตรโสดเลยผัวตาย
ไอซิก
You did it.
นายทำได้เอ้ยคุณทำได้
You really did it.
คุณทำได้ คุณทำสำเร็จ
จริงๆจริงๆมันดีใจไปพอกลับโลกไปมันก็จะปาร์ตี้สละโสดแล้วก็หาผัวใหม่ไปใช่มึง
เริ่มจะช็อกใช่ไหม
เออ
เรียบตัว
เดินทางข้ามจักรวาลด้วยอะไรวะ shock drive
ยานแค่นี้แม่งช็อกได้ด้วยไอ้เหี้ย
ได้ดิ
ใช่เหรอ
เออ
แจ๋ว
ก็มันมีเครื่องยนต์อ่ะมันก็ไปได้ปิ้ว
อ๋อ คือต้องไวกว่าแสงใช่ไหม
อ่า
ช็อกข้ามจักรวาล จบเกมแล้ว
มันไม่มี end credit ใช่ไหม
มีรอดู end credit ก่อน เดี๋ยวขึ้น end credit กัน นี่คือชื่อใช่ไหมนี่
ทีมงาน
ของทีมงานใช่ไหมแล้ว EA ก็ฆ่าทีมงานทิ้ง
หมายความว่าไงวะ
พังโปรเจกต์นี่ทิ้งไง
เอาเป็นว่าจะเซ็นเซอร์ตอนนี้ทิ้งไปแล้วกัน
ไล่ EA ไล่ผู้พัฒนาภาคนี่ออก <laughs> ก็เลย
โอเคนะครับสำหรับภาคนี้ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็รอดู
ไม่มี
DLC Awakening โปรเจกต์ต่อไปไม่ก็เป็นเรือสามนะครับ
โอเคผม
สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายจ้า
ไงผมคลิปนี้ ก็จบไปได้ด้วยดีครับผมโคตรเหนื่อยเลยนะฮะตั้งแต่ part แรกยัน part สุดท้าย ขอบคุณที่รับชมรับฟังกันมาครับผมส่วนคำหยาบคายก็ขออภัยด้วยจริงๆนะครับผม
ใช่แล้ว มันต้องมีกูหยาบไม่ได้กูไม่หยาบไม่ได้
ใช่ไม่อยากไม่ได้จริงๆโอเค สำหรับการแปลผมก็แปลเท่าที่แปลได้แล้วกัน
ทุเรศ กูด้วย
<laughs> ก็นะผมโอเคเจอกันโปรเจกต์หน้าครับผมบ๊ายบายเย่
ออกออกออกไอ้เหี้ย
ไปตัดคลิป
จะไปเล่นเกมกับเพื่อนแล้วสัตว์
โอเค อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวทำไมกูกลับมาอยู่ตรงนี้เนี่ยเฮ้ยตัดคลิปสิเฮ้ย